สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาในสวนทุเรียนอัปเดตทุเรียนที่ปลูกไปแล้วเก้าเดือนนะครับผมเก้าเดือน ก็ตอนนี้จริงๆผมจำไม่ได้หรอกพอดีกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆอ๋อเขาปลูกประมาณประมาณเดือนสิงหาอะไรประมาณวันที่ยี่สิบกว่า นะผมจะไม่รู้ว่ายี่สิบไม่ไม่รู้ว่าวันไหนประมาณยี่สิบหรือว่าสิบเก้าตั้งแต่สิบเจ็ดขึ้นไปนี่แหละถึงประมาณยี่สิบกว่านะครับผม ก็เสร็จแล้วประมาณเก้าเดือนนะครับอ่าก็จะได้ประมาณนี้ครับผมเก้าทุเรียนเก้าเดือน ของผมนะ อันนี้ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ยสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบเซนนะประมาณคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆจากอ่า จากถุงดำนะจากถุงดำเลยครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับต้นที่เดินดีรากระบบรากที่เดินดีสมบูรณ์เขาก็จะ ต้นโตไวแตกยอดได้ดีนะครับผมแตกยอดเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำให้กิ่งอวบใหญ่นะครับผมเนี่ยกิ่งค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ย นะผมค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ย อ่าเนี่ยครับ ขณะข้างบนก็ยัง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 สมบูรณ์เลยนะครับในกิ่งค่อนข้างใหญ่เลย เนี่ยนะครับปกติถ้าซื้อมาบางทีว่าต้น ไม่ค่อยสมบูรณ์นะกิ่งอาจจะเล็กบางทีก็เล็กเล็กกว่านี้อีกนะครับผมอ่าเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับอ่า เนี่ยแล้วโคนค่อนข้างใหญ่ใหญ่ใหญ่ขยายไวนะครับผมขยายไวมาก นะครับใหญ่ใหญ่กับนิ้วโป้แล้วนะครับ <coughs> เนี่ยต้นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็พยายามตัดแต่งข้างในเรื่อยๆนะผมตัดแต่งประมาณนี้ตัดแต่งข้างในเพื่อให้ สารอาหารเขาไปเลี้ยงยอดเลี้ยง เลี้ยงยอดพวกนี้ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเลี้ยงยอดเลี้ยง กิ่งก้านสาขาที่เราจะไว้ลูกได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำให้ อ่ากลับมากัดอีกแล้วดวงหนวดยาว นะ อ่าก็จะทำให้ต้นเราสมบูรณ์โตไวนะครับผมเก้าเดือนค่อนข้างที่ไปไวนะต้นนี้ผมบอกเลยว่าไปไวมาก ไวกับต้นหนึ่งปีอันนั้นมันปี ต้นประมาณปีสามเดือนได้มั้งประมาณปีสามเดือนนะครับผมเพราะต้นนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่อง อ่าพระแสงนะครับผมเพราะว่า โดนบัง กว่าจะได้แสงก็นู่นเลยครับประมาณสายๆเลยสี่ห้าโมงไปแล้วนะผมกว่าจะได้แดดได้อะไรนะครับ อ่า เนี่ยครับดูเลยนะกิ่งจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนต้นเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ยครับ กิ่งจะเล็กกว่าอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ปลูกปีกว่าแล้วนะครับผม แต่ก็ถามว่าก็ดีก็พอไปได้ไปก็ค่อนข้างจะไปได้พอสมควรนะผมถึงกับไม่ไม่ไวมากอันนี้โดนด้วงหนวดยาวกัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองรอยตัวเดียวนะครับผมตัวเดียวเล่นไปสี่ห้ากิ่งเลยครับผมก็ต้องทำการเด็ดออกแล้วก็บำรุงใหม่นะครับประมาณนี้ คร่าวๆนะครับ ก็เรื่องการปลูกทุเรียนเนาะก็มันอยู่ที่หลายๆปัจจัยเลยอย่างแต่อย่างแรกเลยหนึ่งคืออยู่ที่ต้นพันธุ์อันดับหนึ่งเลยคือต้นพันธุ์ก่อนเลยนะครับผมต้นพันธุ์ต้องดูดีๆสมบูรณ์แข็งแรง รากถุงดินลอยไม่เยอะครับผมถ้ายิ่งถ้ามีรากอ่อนๆใหม่ๆเห็นอยู่หน้าผิวดินอ่ะ หน้าผิวดินอยู่ในอยู่ในถุงดำนะครับผม ค่อนข้างที่จะไปไวแบบต้นนี้ที่ผมเลือกมานะผมมีมีแค่ต้นเดียว ต้นอื่นก็มีสวยเหมือนกันแต่ว่ารากเขาค่อนข้างที่จะ เหมือนว่ารากมันลอยเยอะแล้วก็ จะจะเหมือนว่าจะจะตายแล้วอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ผมก็เลยเอามาเอามาแค่ต้นเดียวนะครับผม อ่าก็นี่ครับ <coughs> แล้วก็อยู่ที่การบำรุงดูแลด้วยหลายๆอย่างน้ำปุ๋ยนะผมฮอร์โมนถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นในเรื่องของเอ่อสารอาหารในดินถ้าสารอาหารในดินเยอะจริงๆก็บาง บางคนก็ไม่ต้องพ่นก็ได้นะผมเพราะว่าใส่แค่ปุ๋ยอย่างเดียวเพราะว่าในในดินน่ะถ้าเขามีสารอาหารเยอะยังไงเขาก็ไปดีนะครับ เพราะส่วนมากคือทางดินจะจะจะเน้นดีที่สุดนะผมหนึ่งไม่เปลืองด้วยนะครับแต่ของผมคือมันเป็นดิน ดินทรายมันเป็นดินทรายทรายทรายเยอะเลยนะครับผมมันเป็นดินทรายก็เลย ดินนาเก่าอะมันก็เลยไม่มีสารอาหารตอนที่ผมมาไถที่ครั้งแรกอะมันขาวเลยนะผมขาวโพลนเป็นทรายเลยนะครับมันไม่มีสารอาหารนี่ก็เพิ่งจะมา เอ่อได้พอมีสารอาหารบ้างเพราะว่าผมใช้การตัดหญ้าเอานะผมในการตัดหญ้าแล้วก็ทิ้งเนี่ยพวกเศษมงเศษใบไม้เนี่ยให้มันเป็นอินทรีย์อินทรีย์วัตถุไปนะครับผม ก็ ให้มีสารอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็มีฟงมีฟางคุมบ้างอะไรบ้างนะผมนะก็ประมาณนี้ของผมก็จะใช้ อ่าเป็นแบบปลอดสารเคมีนะปลอดสารเคมีคือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เคมีเลยใช้เป็น เคมีของผมจะใช้เป็นแค่เออปุ๋ยอย่างตัวเดียวนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมใช้เป็นหกสามสามนะผมปุ๋ยอินทรีย์เคมีนอกนั้นผมก็จะใช้เป็นพวกชีวภัณฑ์นะผมพวกเออน้ำมงน้ำหมักอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ที่เป็นปลอดสารแค่เราอะแล้วโรคเรื่องแมลงผมไม่ค่อยได้ไม่ไม่ได้พ่นเลยนะนานๆจะพ่นทีมันไม่ได้แบบ เอ่อรุนแรงขนาดที่ว่ากัดกินใบสมดนะเพราะว่าผม คือผมปลูกหลายอย่างไงมันก็เลยกระจายไปมันจะมาไม่ค่อยมาลงทุเรียนเนาะผมปลูกนะ อ่าพวกฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ยหลายอย่างเยอะงงเงาะลิ้นจี่มังคงมังคุดละมุดลำไยพวกนี้ก็ไปก็ไปกินตรงอื่นแล้วก็ผมก็เปิดไฟล่อตรงนู้นด้วย นะผมเปิดไฟล่อกลางคืนล่อแมลงเนาะก็ช่วยได้ผลควรนะครับ ของผมก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างนะ เยอะค่อนข้างเยอะกว่า สวนอื่นในเรื่องของหนึ่งเลยน้ำน้ำผมเป็นน้ำบาดาลเขาเรียกน้ำคร่ำมันเป็นน้ำคราบสนิมนะปลูกต้นเล็กๆไม่ได้เพราะว่าปีที่แล้ว ทั้งปีเลยที่ผมผมปลูกมาต้นเล็กไซส์หกสิบถึงเก้าสิบเซนน่ะไม่รอดนะผม เพราะว่าหัวสปริงเกอร์เขาตียังไงมันก็โดนใบโดนต้นนะผมตายไม่เหลือเขาเพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ถึงจะมีอาหารในดิน แต่ใบเขาปรุงอาหารไม่ได้นะผมใบเขาปรุงอาหารไม่ได้นะมันก็เลยทำให้ ต้นแค่แกนแล้วก็ตายไปนะผม อ่า <coughs> ประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ <coughs> ในเรื่องของการปลูกการอะไรก็ลองย้อนไปดูกลับไปดูคลิปเก่าๆนะที่ผมลงปลูกง่ายๆไม่มีอะไรมากมันไม่ไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องลองก้นหลุมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นสแลมไม่ต้องกลางไม้ไม่ต้องปักนะครับผมในต้นเนี้ยลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเนาะผมทำไว้แล้วนะครับผม ต้นมาเกือบเกือบล้มอ่ะคือเหมือนว่าเอ็นเอ็นไปครึ่งต้นนะครับผมตอนก็ประมาณสักสามสามอาทิตย์ก็เขาก็เริ่มจะตั้งตรงแล้วพอเดือนหนึ่งก็เริ่มก็ตั้งตรงประมาณนี้แหละนะครับผม จะช่วยให้เขากระตุ้นเรื่องระบบรากด้วยนะผมให้เขาสร้างรากไวขึ้นเพื่อที่จะยึดเหนี่ยวไม่ให้เขาล้มหรือว่าอะไรประมาณนี้เหมือนว่าเขาแบบ แกล้งเขาอะประมาณนั้นนะครับผม เพราะคนเพราะว่าทุกอย่างก็เหมือนกันนะเขาก็กลัวตายนะครับผมประมาณนี้ ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วประมาณเดือนสองเดือนประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนครับผมที่ปลูกไปนะก็ประมาณเริ่มแตกแล้วอะไรแล้วก็ปลูกแบบง่ายๆนะครับผมแต่ คือแบบให้เรารู้จักวิธีแค่นั้นเองปลูกแบบไหนดินเราเป็นแบบไหนนะผม ดูแลระบบน้ำระบบปุ๋ยแค่นั้นเองนะครับ ก็ลองไปดูคลิปของสวนอื่นก็หลายๆท่านก็มีที่ลงไว้ก็ลองเอาไปดูแล้วก็จับใจความให้ได้แล้วก็เอามามาปรับใช้ของตัวเองนะผม ของผมก็คือไม่ได้ไปดูสวนไหนนะผมก็ดูจากใน YouTube บ้างอะไรบ้างอันไหนที่เออคิดว่ามันใช่ครับตัวเราเราก็ดึงมาเก็บไว้นะผมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำนะผมอย่าไปทำตูมเดียวว่าเอ้ย เห็นเขาทำแบบนี้ได้เราทำแบบเขามั่งหนึ่งมันหลายอย่างตายขึ้นมาปุ๊บหนึ่งต้นพันธุ์สองเสียเวลาสามไหนจะ อ่าค่าปุ๋ยค่ายานู่นนั่นถ้ามันตายไปมันเสียเวลาเสียตังค์เสียทรัพย์หลายอย่างครับช่วงนี้ก็มันค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของ หาอยู่หากินเนาะเดี๋ยวนี้มันทั้งโลกด้วยทั้งภาวะเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง ปุ๋ยก็แพงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับผม นะจากบางทีกระสอบละหกเจ็ดร้อยเลยเป็นพันกว่าพันเจ็ดพันแปดก็ไม่ไหวนะครับก็พยายาม ผมก็พยายามทำแบบอ่าบ้านๆแบบปลอดสารปลอดสารเคมีปลอดสารพิษอะไรพวกนี้ผมจะไม่ใช้ผมจะใช้ตัดหญ้าเอาอะไรเอาแต่ว่าก็จะมีช่วงหน้าฝนนี่แหละที่ว่าจะหา อ่าตัวชีวพันธุ์ที่มันไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์นะผมแต่ว่ามันที่ว่าทำลายพืชอ่าพวกหญ้าได้อะไรได้พวกนี้นะครับผมเพราะว่าบางทีก็ตัดไม่ไหวน้ำมันแพงครับผมตัดบ่อยๆก็ไม่ไหว เพิ่งจะตัดไปเมื่อสักสองอาทิตย์นะขึ้นพืชพับอีกเลยนะครับเนี่ยเต็มเลยไม่ไหวตัดไม่ไหวน้ำมันแพงมาก นะครับ ต้นทุกทุกอย่างมันเป็นต้นทุนหมดนะครับผม กว่ากว่าจะปลูกเรากว่าจะปลูกได้ผลผลิตอย่างต่ำๆก็สามปีสี่ปีขึ้นไปนะผมบางบางชนิดนะแต่บางชนิดก็ห้าหกเดือนอะไรเงี้ยประมาณก็ได้ผลผลิตแล้วนะผมอยู่ที่ดินด้วยอยู่ที่การดูแลนะผมผมไม่ค่อยมีเวลาดูแลมากนะครับผมก็มาช้าเพราะว่าผมทำอย่างอื่นด้วยไม่งั้นผมไม่มีรายได้เข้ามาที่จะมาบำรุงดูแลสวนนะครับ อ่าจะประมาณนี้เนาะประมาณนี้ครับใบ ก็มีหลายต้นที่ค่อนข้างที่จะฟอร์มสวยอยู่นะผมก็ นะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งข้างไอ้ต้นหนึ่งนะผมก็พยายามเนี่ยตัดแต่งกิ่งอย่างนี้ประมาณนะผมให้เขาไป เนี่ยไป เลี้ยงกิ่งพวกแค่กิ่งยางยอดเดี๋ยวผมทยอยทยอยทยอย ตัดแต่งอีกเดี๋ยวต้องตัดแต่งอีกนะครับผมตอนนี้กำลังเริ่มรกอีกแล้วนะครับผม ก็ทยอยตัดแต่งไปนะผมให้เขา ที่ยอดพุ่งไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าประมาณนี้อันนี้ก็เป็นกิ่งข้างนะครับผมอ่านี่ก็ลงไปเป็นคู่ อันนี้ก็ประมาณสองสามเดือนแล้วน่าจะประมาณสามเดือนนะครับผม ก็ไม่สวยเหมือน อาจจะไม่สวยเหมือนใครๆเนาะแต่ผมเห็นแล้วต้นมันไปดีแตกดีอะไรดีต้นเติบโตกิ่งก้านแข็งแรงแค่ไว้ลูกได้ผมก็พอใจแล้วเรื่องความสวยผมไม่ค่อยเน้นนะผมผมเน้น เรื่องกิ่งก้านต้นใหญ่นะผมกิ่งใหญ่ต้นใหญ่ให้ออกลูกให้ผมได้แค่นี้ผมก็พอใจนะผม ความสวยไม่ต้อง ทำแบบบ้านๆเนาะทำแบบบ้านๆแค่นั้นเองนะครับ ครับประมาณนี้ครับคร่าวๆมาอัปเดตให้ดูทุเรียนในสวนเก้าเดือนที่ว่าปลูกไปแล้วก็ หลายๆชุดนะผมหลายๆชุดที่ลงไปเป็นยังไงบ้าง อ่าก็ใครที่ปลูกใหม่นะผมก็ลองกลับไปดูย้อนคลิปเก่าๆของผมได้นะถ้าติดตามผมก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะผมแต่ถ้าไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะผมลองไปดูท่านอื่นก็ได้นะครับ อ่ามันก็มีหลายๆท่านที่ทำปลูกแล้วก็มีวิธีแนวทางหลายๆอย่างนะผมลอง เอาไปดูแล้วก็มาปรับเปลี่ยนใช้ของให้มันให้มันเป็นเป็นแนวทางของเราเองครับผมแล้วก็กะ วันนี้เท่าเออวันระยะนี้ใส่ปุ๋ยระยะนี้อะไรเงี้ยพยายามจับจับจุดให้ได้ถ้าจับจุดได้ปุ๊บอะมันจะง่ายในการปลูกทุเรียนนะผมมันมันไม่ได้ยาก เรื่องการดูแลก็ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากถ้าเราเข้าใจนะครับผมถ้าเราเข้าใจเนาะ ผมก็คือปล่อยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าคือผมจะเน้นมาดูทุกเช้านะครับผมทุกเช้าเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องแมลงอย่างเดียวนะผมเรื่องโรคโรคไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมก็จะเป็นบ้างนะผมก็มีสองต้นสามต้นที่เป็นก็รักษาก็หายแล้ว นะครับประมาณนี้ อ่าก็พยายามดูเยอะๆครับดูเยอะๆศึกษาเยอะๆดูเยอะๆเราจะเข้าใจ ถ้าเราไปถามอยู่ในอ่าเมื่อว่าเราไปถามอยู่ใน Facebook อะเราอยู่ในกลุ่มแล้วเราไปถามอะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นภาพเราจะมองภาพไม่ออกแต่ถ้าเราดูแล้วเราเห็นภาพอะ มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายกว่านะผม เข้าใจง่ายกว่ากับคำพูดบางทีคำพูดก็ เราเขาพูดมาแบบนี้เราเข้าใจไปอย่างหนึ่งครับบางทีมันมันพลิกแพลงมันมันพลิกไปได้นะผมจากคำพูดนะหลายๆอย่าง นะครับ <coughs> พยายามดูเยอะๆดูเนี่ย เรื่องของการเค็มปุ๋ยนะครับเนี่ยเค็มปุ๋ย อันนี้ผมหนักมือไปหน่อยนะผมแล้วก็หลบฝนตกหนักเลย เลยทำให้ปุ๋ยละลายไวนะผมเป็นเป็นเป็นเคมีด้วยเนาะก็เลยทำให้อาการต้นเค็มปุ๋ยนะครับผมก็ประมาณนั้น อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็พยายามจะอัปเดตทุเรียนในสวนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยว ถ้าว่างๆอ่ะเดี๋ยวผมจะไป อ่าอัปเดตอีกสวนนึงเนาะของน้องอยู่ที่อยู่เอ่อ อำเภอเดียวกันแหละแต่คนละคนละตำบลเนาะก็เขาว่าเดี๋ยวว่าปีปีเนี้ยพอหลังฝนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจะเริ่มทำลูกแล้วนะผมก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าต้นเนาะที่เขาว่าจะทำได้นะผมเดี๋ยวผมจะไปทำ อ่าไปทำให้ดูในเรื่องของการทำ ทุเรียนปีแรกนะผมน่าเออเห็นน้องเขาบอกว่าจะทำแบบอ่าปลอดสารด้วยคือเขาจะทำแบบเออไม่ไม่ใช้สารแพคโคเนาะจะไม่ทำสารนะผมก็คือจะทำให้แบบออกแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยนะผมเดี๋ยวเราก็มาติดตามดูกันเนาะอย่างนั้นผมจะไปทำคลิปลงให้นะครับผมยังว่ายังไงในเรื่องของทุเรียนแบบไม่ใช้สารนะผม อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ